สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับโอ๋พระรามสองนะครับ วันนี้พามาดูของดีของเด็ดอีกแล้วนะครับ กับตัวเจ้ากระบะไทรทัน สี่ ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับ ตัวรองท็อปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่าวันนี้โอแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับ เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าจะเป็นรถสีขาวราคาที่ เก้าแสนหกหมื่นหกพัน นะครับ สีขาวมันจะเพิ่มมาหมื่นหนึ่งถ้าเป็นสีอื่นทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาท อ่ะโอเค เริ่มต้นจากด้านหน้าแต่งอะไรไปบ้าง รถมันเป็นสีขาวนะครับ ก็จะติดในเรื่องตัวโลโก้ฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยที่เป็นตัวโลโก้ไททันสปอร์ตสีดำนะครับ พร้อมกันในเรื่องกระจังหน้าเนี่ยอันนี้ทำสีมาให้แล้วจากโรงงานนะครับ แล้วก็โอยังติดในเรื่องตัวคิ้วตัว C ที่เป็นสีดำให้ ของเดิมเนี่ยตรงนี้มันเป็นสีโครเมียมนะครับ แต่เนี้ยตัวโอติดในเรื่องตัวชุดครอบให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของดีของเด็ดตัวนี้ก็คือในเรื่องตัวชุดแต่ง อาร์ บี เอส หูหลอกแดงนะครับ นี่ชุดแต่งตรงรุ่นเลยนะแหมมาเดี๋ยวพามาดูด้านข้างมีอะไรบ้าง ด้านข้างนะครับก็จะเป็นในเรื่องตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับของตัวงาน อาร์ บี เอส เป็นสีดำด้านแบบมีหมุดนะครับผม ส่วนแม็กเนี่ยตัวนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เน้นใช้เดิมๆ แต่ถ้าใครต้องการเปลี่ยนแม็กใส่แม็กพวกลายดอกไม้อะไรต่างๆ บอกโอได้นะครับโอมีให้เลือกนะครับ มาด้านข้างที่เราเห็นกันอีกชัดเจนอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องตัวกระจกมองข้างที่เป็นสีดำนะครับทำสีมาให้จากโรงงาน พร้อมกันในเรื่องตัวกล้องมองภาพรอบคัน ตัวด้านหน้าก็มีกล้องนะ ตัวด้านข้างก็มีด้านท้ายก็มีจะแสดงผลตัวที่ตัวจอด้านในนะครับ บันไดข้างก็จะทำเป็นในเรื่องตัวสีดำมาให้นะครับจากโรงงานแล้วก็ตัวไฮไลท์เด็ดเลยรถสีขาวใส่ชุดแต่งแล้วใส่คิ้วซุ้มล้อแล้วไม่ติดสติกเกอร์ไม่ได้นะครับ การที่ติดสติกเกอร์เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่ามันจะเพิ่มความหล่อความดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จุดเด่นของตัวรุ่นนี้ก็คือคำว่าออฟโรดสีแดงนะครับ มันจะตัดกันลงตัวอย่างชัดเจนเลยเห็นไหมครับว่าจะดูสปอร์ตและลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวที่แถมเพิ่มเติมอีกก็คือในเรื่องกันศาสตร์นะครับกันศาสตร์ตรงรุ่นนะฮะแล้วก็ไฮไลท์พิเศษตรงนี้เข้ามาใกล้ๆครับตากล้องสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับโอนะครับในช่วงนี้โอมีแถมให้ในเรื่องตัวสครับเพจกันรอยให้ด้วยนะครับเป็นตัวไททันนะครับเขียนว่าไททันตัวตรงรุ่นเลยนะแล้วก็ยังมีในเรื่องตัวกล้องบันทึกหน้ารถนะครับพร้อมเมมให้อีกสามสิบสองกิกนี่เลยเพิ่มความปลอดภัยตัวรถให้มากยิ่งขึ้นแก่ผู้ขับขี่นะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูตัวด้านท้ายมีอะไรกันอีกบ้างนี่หล่ออย่างนี้เลยนะครับด้านท้ายก็เป็นแบบนี้นะฮะอ่ะด้านท้ายก็จะเป็นในเรื่องตัวนี้นะครับกระจาตัวกันชนท้ายเนี่ยจะได้มาเป็นสีดำจากโรงงานนะครับผมแล้วก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยเบ้ามือจับตรงนี้ก็จะเป็นสีดำมาให้นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องตัวเขาเรียกว่าน่าจะเหมือนโลบานะไว้เวลาเราใส่ของพาดของตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นี่อ่ะเดี๋ยวเราไปสู่โปรด้านหน้ากันว่ามีอะไรบ้างเอาละครับวันนี้พาไปดูไปชมเป็นยังไงบ้างครับกับการแนวการแต่งของโอในวันนี้นะครับกับของดีของเด็ดอีกรุ่นหนึ่งที่โออยากนำเสนอให้ทุกคนได้ดูนะครับกับการแต่งในเรื่องตัวสี่ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้กับตัวรุ่นนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าตัวนี้ราคาที่ เก้าแส ห้าหมื่นหกพัน บาท ถ้าเป็นสีขาวจะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะครับโปรดาวก็จะมีเริ่มต้นมากมายนะครับอยากได้แบบไหนก็เราเข้ามาคุยโปรในเรื่องดอกเบี้ยต่ำนะครับโปรในเรื่องดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมแต่งหรือตัวนี้นะครับดาวเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพัน แต่งตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องแถมแพ็กเกจห้าปีบำรุงรักษาห้าปีด้วยนะเวลาเปลี่ยนถ่ายเข้าศูนย์ของเหลวพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เข้าศูนย์ได้ฟรีอีกนะครับวันนี้ก็คงฝากกับรถตัวแต่งตัวนี้ไว้กับที่ตัว โอแต่งเองกับมือเองนะครับแล้วก็ดูแลทุกขั้นตอนนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ แคปภาพนี้อยากแต่งแบบนี้บอกโอได้นะครับหรือว่าอยากแต่งแบบไหนก็บอกโอได้โทรหาโอได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า หก สาม นะครับทั้งช่องทาง Facebook ไลน์ นะครับทุกช่องทางที่โอมีให้ติดต่อโอได้หมดนะครับหรือว่าใครที่อยู่แถวย่านพระรามสองหรือว่าต้องการให้โอเอารถไปดูไปทดลองขับบอกกันได้นะครับวันนี้ก็คงฝากกับเพียงตัวนี้ไว้กับเจ้าตัวไททันสี่ประตูตัวแต่งตัวนี้ที่โอแต่งเองกับมือดูแลทุกขั้นตอนนะครับผมใครสนใจก็อย่าลืมทักหาโอนะครับวันนี้ฝากกันไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ